สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องแซนน้อยลูกจ้างไฮโซครับ อันนี้พามาดู รถไถฟอร์ดครับ หกพัน หกร้อยสิบ หกหกหนึ่งศูนย์ นะครับ กับผานพรวนขนาดหกใบนะครับ อันนี้เป็นงานลูกค้าเหมือนกันนะครับ หลังคาให้ลูกค้าไปใส่เองนะครับ คันหน้าครับ เดี๋ยวได้นะครับ ผานขึ้นลงได้นะครับ คันนี้พิเศษก็คือ อัดจระบีให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตามชุดต่อต่างๆนะ ตรง คันหน้าก็อัดเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดู ผานนะครับ ก็ อัดจระบีให้ เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เป็นเบาะ แต่งพิเศษนะครับ ผานนี้ก็อัดจระบีให้แล้วนะครับ นี่เป็นท่อโล่งนะครับ กรองอากาศครับ กรองแก้ว นะ นี่เป็นเบาะซิ่งครับผม ก็ จะลองวางผานแล้วเล็งคัดท้ายดูเล็งขี้เมาดูครับ ว้ายทำไมไม่ออก นี่ก็เป็นระบบแขนยกนะครับ แขน ข้างนะครับ ไม่สามารถปรับระดับได้นะครับ เรามาเล็ง คัดท้ายครับ ขี้เมา ตรง เข้าริมล้อ นะครับ ประมาณนี้นะครับ เพิ่ง ลงแลกเกอร์ครับ ก็เลย มาถ่ายวิดีโอสักหน่อย นะ ยืนผ่านหน้าครับ สามารถขึ้นลงได้นะครับ ดู คันหน้าครับก็สไตล์ ฟอร์ดนะครับ นะอาจจะรีวิวให้ด้วยนะครับ พร้อมส่งครับคันนี้ นี่เป็นยางนะครับ เป็นรอยยาง คนละแบบนะครับกับคันที่แล้วนะครับ ใส่หลังคาดูครับ หลังคาก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ นะ ขี้เมา นี่พลานพลวนก็ โอเคครับ แขนกลางทำให้พอดีแล้วนะครับ ก็คือรูสุดท้ายนะ ถ้าอยากเปลี่ยนรูก็เปลี่ยนได้ครับ จะเปลี่ยนยากนิดนึงนะครับ ดู ผานครับ ดูโครงผาน นะครับ สปริงสปริงพัดท้ายครับ สีนะครับมันก็เลย ไม่โยกเท่าไหร่นะครับ พร้อมลั่นครับ นะท่อก็ถอดได้นะครับ ในการขนส่งให้ ลูกค้าไปใส่เองนะครับท่อเลดนะครับ นะ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบนะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด ซับสไครบ์ ช่อง แซนน้อยลูกจ้างไฮโซด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ